สวัสดีครับ
น้อยเดียวเพื่อน
อันนี้
จ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นบ้านยังครับนี่
บ้านกวนจ้ะ
บ้านกวน
จ้ะตลาดกบน้องใหญ่ตำบลหนองใหญ่
อยู่นี่เขาพูดเขมรแล้วพูดอะไรครับนี่
พูดเขมรพูดไทย
เขมรนี่ เออพูดเขมรดีกว่าเนาะ
จ้ะ
บ้าน บ้านกวนสุรินทร์
จ้ะ
สุรินทร์บอก
อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาทสุรินทร์นะฮะ
จ้ะ
นี่พามาดูเก็บอันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรของเก็บ
เก็บบอบ
เก็บบอบ
จ้ะ
หรือกบยัดไส้นะฮะภาษาไทยภาษาซีมนะ
ซีม
เก็บบอบ
ซีน ซีนแปลว่าอะไร
เก็บบอบ
ในภาษาซีนเนี่ยแปลว่าอะไรซีน
ทำไม เดี๋ยวนะ
ซีมแปลว่าไทย
อ๋อ
ห่วย คนบ้านไหนนี่ น้องค่ายบอก
ลาว
เดี๋ยวเราจะมาถามถามแม่ค้าว่าทำไมถึงเรียกเก็บบอบแบบนี้
เด้งเด้ยายตาเฮา
เจ้
เก็บบอบยิ่งก็เก็บบอบตามยายตาใช่ไหม
เก็บบอบนี่ถ้าเป็นเหมือนคนขี่รถล้มบอบเนี่ยมันเหมือนกัน
<laughs> จะนอนเอง
เนาะ คือ คนขี่รถล้มก็คือมันบอบแล้วแปลว่ามันสาหัสไง
หน่วยบกช้ำ
เก็บบอบแปลว่ากบสาหัส ถ้าเป็นภาษาไทยก็กบยัดไส้นะฮะ
ที่ไม่จากบาท
นี่ ไม้จักบาทครับนี่
อันนี้มาเชื่อหกเซาจ้ะ
ไม้หกสิบ
จ้ะ
มันเหมือนกันหมดไหม มันมีไส้ไส้อะไรมั่งนี่ หรือว่ามีไส้เดียว ตามตามขนาดไหม ที่ขายอันนี้หกสิบบาท
จ้ะ
แล้วไอ้นี่เหมือนกันไหม
ได้แค่นี้จะหกสิบบาทก็คือยังกระทาใบตูนแจ๊อันจะอันเต้าก็มีนกกันเนี่ย
อ๋อเหมือนกันนะ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
จ้าแล้วก็อันทมก็ดะปีแจตุน
อ๋อตัวใหญ่ใส่สองตัวเล็กใส่สาม แกบบอบนะฮะ ปราสาทสุรินทร์ทางไปช่องจอมออกจากปราสาทมาก็ประมาณสักไม่กี่โลเนาะ
นี่สุกเลย
ยังไม่สุดดีจ้ะ
เอาอันนี้ไปอุ่นก็ได้ตัว
สามตัวนะเฮีย
อันนี้เราซื้อกลับบ้านเลยครับ กินได้ปีหนึ่งไหมครับ
ถ้าใส่ช่องฟิตก็ได้ปีหนึ่ง
โอ้
ถ้าใส่ปากก็หมดวันนี้
โอ้ เดี๋ยวเราจะให้แม่ค้าสับ สับ ลองกินตามตามทางดู
อันนี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใจเดี๋ยวขอใจเดี๋ยวขอใจ
แกให้แถมอยู่
นั่นแหละ
อันนั้นจักบาทครับนั่น
อันนี้มาโรยพี
อันนั้นร้อยยี่
จ้ะ
เดี๋ยวเอา กลับบ้านสักสองอันนะครับแล้วก็ ตัดให้ผมสัก
อันนี้ชิมได้ไหมครับเนี่ย
ได้เปิดให้ชิม
อ๋อนี่คือ
ห้วย มีให้ชิมพร้อมมา เป็นจังได เจ้าชีเว้าบ่ได้เรื่องบ่ บ่ได้เด้บ่ได้ออกจากร้านเด้ <laughs> ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราชิมดู
อันนี้เป็นเนื้อกบเลยครับข้างใน
ใส่เกม
อันนี้ก็ อันนี้มกบัด อันนี้หมกเก็บนะฮะ หมกก็คือหมกนะเนาะ หมกกบนะครับ อันนี้ก็มาแกบบอบเป็นที่ชื่นชื่อของอำเภอปราสาทนะ อันนี้ขายตลอดเลยไหมฮะขายตลอดนะ
กินจนเบิดเลยเด้นี่
จ้าเบิร์ดไป
ห้วย มันได้เด้นี่ อร่อยนะเพื่อนๆนะเรียนเชิญนะครับเส้นปราสาทช่องจอม ร้าน ร้านพี่อะไรนะ อังเก็บบอบ ห้วยคือไม่เห็นนะ
นี่ไง
ซื้อนิดบ่
ใช่
โหเนียงนิด
เรียน เรียนก็ภาษาเขมร
เรียนเนียงนิดอ๋อเรียนเนียงนิด ชื่อเหมือนกันกับเราเลยนะครับ เดี๋ยวอันนั้นสองไม้เนาะ
จ้า
เอาตัวใหญ่ สองไม้ นะครับสองไม้แล้วก็ อันนี้ไม้หนึ่ง อันนี้มีสุกไหม
นะ
ร้อนร้อนเหมือนกันไหมอันไหนร้อนไหม
แต่นาลังร้อน
อันนี้สับให้ผม
จ้ะ
เอาอันนี้อันนี้ขายไงครับเนี่ย
ไม่เชื่อแซ่แซ่บไม่เชื่อไปกันจับหาเนี่ยมันจับเนี่ย
เอาเอาอันนั้นด้วยสามกระจอบนะเออสามกระจอบแปลว่าสามห่อ
จ้ะ
อร่อยนะ ร้านเนียงนิดครับเรียกว่าร้านเจนนิดนะขายตลอดเลยตรงนี้ ดูหน้าแม่ค้าไว้นี่มาจากช่องก็นี่มาใช้มาซื้อได้อร่อยถูกใจแน่นอน
น่ะ
อันนี้รบกวนสับ ใส่ถุงให้ผมเลยนะผมจะแล้ว
จ้ะ
ไอชิมก็อิ่มแล้วนี่
ก็เอาเอานั้นได้สามห่อนะฮะ
ครับผม
แม่ค้าใจดีฮะ
ยายชิมก็อิ่ม
เนี่ยปลาดุกก็มีนะครับ น้ำพริกก็มีนะ นรกไหมครับเนี่ย น้ำพริกอะไร ปลาย่างปลาแดงแมงดานะฮะ
ไม่มีนรก
เอาบอเจ้า
ไม่ไม่
ขายยังไงครับนี่
หกสิบบาท
หกสิบบาทอันไหนอร่อยสุดเนาะ
อันนั่นแหละ
อันนี้นะปลาย่างนะ
มันไม่ค่อยเผ็ด ข้าวแมงดา
อืมเอาปลาย่างกระปุกหนึ่งด้วย มาบอก
จ้ามา
โอ้ข้าวหมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราลาเพียงเท่านี้ฮะอย่าลืมเด้อพี่น้อง ผ่านมาก็มาซื้อได้นะฮะ
ขึ้นรถแล้วบอกเขา
เจนิด
เอ้ยอันนั้นอย่างนี้ผ้าขาวบ่
อะไร อันนั้นหนังกบเหรอ อ๋อหนังภาพยนตร์นี่เออหนังตัวนี้แหละที่เขาไปตาก เอาไปเอาไปทอดเอาไปทำอะไรครับทอดกินนี้
ทอดกิน
โอเคนะคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ